สุข
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านห้วยระหง วันนี้พวกเราจะพาไปชม สุขาดีมีความสุข ไปกันเลย
มีความสุขทุกๆโรงเรียนไว้สบาย
สุขาดีมีความสุขตามหลักห้าสอ สอที่หนึ่งสะอาด สอที่สองสะดวก
ห้อง น่าใช้น่ามอง สร้างบรรยากาศ
สอที่สามสบาย สอที่สี่สุขลักษณะ สอที่ห้าสวยงาม
สุขาดีมีความสุขทุกโรงเรียนสุขอนามัยไม่ดีป้องกันโรคภัยสมาธิจดจ่อเรียนรู้ได้เต็มที่อนาคตสดใสใจก้าวไกล ห้องน้ำสดใสใจก้าวไกล
โรงเรียนบ้านห้วยระหง ขอขอบคุณค่ะ